สวัสดีค่ะ พบกับเอเลดี้ผีแดงกับเรื่องเล่าข่าวแมนยูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ อัปเดตข่าวๆหลังจากพักเบรกฟีฟ่าได้ หนึ่ง สัปดาห์ ตอนนี้สามารถสมัครเป็น member support ช่องเลดี้ผีแดงกันได้แล้วนะคะ ใครที่อยากช่วย support ช่องเลดี้ผีแดงคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย การรับใช้ทีมชาติในครั้งนี้ พี่บ่าวเกษม คาเซมิโร่กองกลางหัวใจสำคัญของทัพปีศาจแดงที่โดนโทษแบนใบแดงไปถึง สี่ เกมในโปรแกรมของฟุตบอลอังกฤษเนี่ย ทำหน้าที่เป็นกัปตันให้กับทีมชาติบราซิล แต่น่าเสียดายนะคะที่ไม่สามารถพาทีมให้ชนะได้ แพ้ให้กับโมร็อกโกไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาเซล ซาบิเซอร์ นักเตะที่ทัพปีศาจแดงยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นกัปตันทีมชาติออสเตรียและพาทีมชนะอาเซอร์ไบจานไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่เจ้าตัวยิงฟรีคิกสุดสวยทำประตูให้กับทีมด้วย วิกตอร์ ลินเดเลิฟนะเป็นกัปตันทีมชาติของสวีเดน แพ้ให้กับเบลเยียมไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ทีมชาติอังกฤษมีนักเตะของทัพปีศาจแดงเราสองคนก็คือลุคชอและแฮร์รี่แม็กไกวร์อังกฤษทำผลงานได้ดีในรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโรนัดที่หนึ่งพบกับอิตาลี สามารถเอาชนะอิตาลีไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่น่าเสียดายที่ลุคชอโดนใบแดงทำให้นัดที่สองที่พบกับยูเครนไม่มีลุคชอ ซึ่งครั้งนี้อังกฤษก็ยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เอาชนะยูเครนไปได้ สองศูนย์ ส่วนทีมชาติโปรตุเกสที่มีบรูโน่ แฟร์นันเดส และดิเอโก ดาโลก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน นัดที่หนึ่งเอาชนะลิกเตนสไตน์ไป สี่ศูนย์ และนัดที่สองเอาชนะลักเซมเบิร์กไป หก ประตูต่อ ศูนย์ อาร์เจนตินาที่มีเดอะบุชเชอร์ ลิซันโด มาร์ติเนสเอาชนะปานามาไป สองศูนย์ มาดูความเคลื่อนไหวในส่วนของผู้จัดการทีมกันบ้างนะคะสำหรับช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์นี้นะ นาเกลมันค่ะถูกปลดจากการคุมบังเหียนบาเยิร์นมิวนิกและแต่งตั้งโทมัสทูเคิลขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมแทนนะ ในส่วนของทูเคิลนั้นนะคะ หลังจากรับงานที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วเนี่ย จะมีศึกใหญ่รอเขาอยู่นั่นก็คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีม พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลกแรกที่เอติฮัดสเตเดียมในวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ และล่าสุด อันโตนิโอ คอนเต้กับสเปอร์ก็ประกาศแยกทางกันเรียบร้อยแล้ว โดยการยินยอมของทั้งสองฝ่าย นักเตะปีศาจแดงที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาติก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย อย่างเช่นเฟร็ดก็พาครอบครัวไปพักผ่อนที่มาลดีฟ แล้วเตรียมตัวกลับมารับศึกหนักกันต่อ เพราะตั้งแต่จบฟุตบอลโลกมาเนี่ย แมนยูเองแข่งขันสัปดาห์ละ สอง เกมมาโดยตลอดนะและหลังจากพักเบรกฟีฟ่าก็ยังคงแข่งสัปดาห์ละ สอง เกมอยู่ อัปเดตคริสเตียน อิริกเซนนะคะกำลังฟื้นฟูสมรรถภาพอยู่ที่แคนิงตันในช่วงเวลานี้นะ อิริกเซนบอกว่ามันเงียบมากๆเลยที่แคนิงตัน ผมไม่เคยมาที่แคนิงตันและเงียบเท่านี้มาก่อน เอาที่จริงก็มีคนอยู่บ้างนะ แต่ถ้าเทียบกับปกติแล้วเนี่ย อืม มันเงียบจริงๆ มีดราม่าเล็กน้อยสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดนะคะที่ถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษไปเนื่องจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บจากเกมที่พบกับฟูแล่มแต่มันก็มีภาพของแรชฟอร์ดนะคะไปเที่ยวกับแฟนสาวที่นิวยอร์กทำให้ผู้จัดการทีมชาติอย่างแกเรธ เซาเกตนะคะก็โดดออกมาปกป้องว่าเมื่อแรชฟอร์ดถูกปล่อยออกจากกลุ่มมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้เวลาอย่างไรนักเตะมีเวลาพักผ่อนไม่มากนะถ้าพวกเขามีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงตามตารางในตอนนี้คิดว่าพวกเขาก็คงต้องใช้ประโยชน์จากมันผมรู้ว่าเขามีความสามารถเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นเขาในฟอร์มปัจจุบันเรามักจะตัดสินผู้คนว่าควรเล่นอย่างไรและเห็นได้ชัดว่าเขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเยอะมากตอนนี้เขาติดทีมชาติไปแล้วกว่า ห้าสิบ นัดและเกือบ ห้าสิบ นัดตั้งแต่ผมมาเป็นผู้จัดการทีมแกเรธ เซาเกตก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะหลังเกมเมื่อคืนนี้กับยูเครนบอกว่าผมถูกถามเมื่อวันก่อนว่าเราคิดถึงแรชฟอร์ดหรือไม่ซึ่งมันก็เป็นจริงตามนั้นเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีและเราก็อยากให้เขาเป็นตัวเลือกสำหรับแคมป์นี้แต่นั่นแหละเราก็ไม่มีเขาฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะอัปเดตว่าอเล็กซ์ เตเลสเนี่ยน่าจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนสิ้นสุดฤดูกาลเพราะเซบีย่าเนี่ยไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดและก็ไม่ได้มีการวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับเตเลสในอนาคตอัปเดตข่าวการซื้อขายสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันบ้างค่ะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าทั้งเซอร์จิมแรตคลิฟแล้วก็ท่านชีคยาซิมเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยเมลสปอร์ตเนี่ยก็อัปเดตว่าเซอร์จิมแรตคลิฟยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรซึ่งรวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการของเขาในการปรับปรุงโอลด์แทฟฟอร์ดให้ทันสมัยรวมถึงขั้นตอนในการพัฒนาแหล่งเงินที่จะนำเข้ามาและเวลาที่จะใช้ในการปรับปรุงส่วนผู้ใกล้ชิดกับทีมของท่านชีคยาซิมนะคะก็กล่าวว่าท่านชีคเองยังคงมีความมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จและมีเงินมากมายไม่เพียงแค่ซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นแต่ยังลงทุนมหาศาลในสนามทีมและชุมชนท้องถิ่นอีกด้วยพี่น้องตระกูลเกรเซอร์อีกสี่คนนะคะได้แก่ไบรอัน เควิน เอ็ดเวิร์ด และดาซี่มีข่าวลือว่าพวกเขาพร้อมสนับสนุนการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อผลกำไรก้อนโตแต่ไม่จำเป็นต้องมากถึง หกพัน ล้านปอนด์ ตอนนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของอาฟรามแล้วนะคะว่าจะขายหรือไม่ขายหรือจะยิงเชงต่อไปขนาดไหนแต่สำหรับแฟนแมนยูทั่วโลกนะคะคาดหวังให้เจ้าของสโมสรเนี่ยเป็นใครก็ได้แหละที่ไม่ใช่ตระกูลเกรเซอร์ตอนนี้สามารถ support เอและช่อง Lady ผีแดงด้วยการสมัครเป็น member ได้แล้วนะคะเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทอยากยกเลิกเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้เลยไม่มีข้อผูกมัดใดๆใครพร้อม support เอก็ฝากด้วยนะคะถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ